เรามาถึงกันแล้วที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยศรีสัชนาลัย
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าอุทยานกัน ตรงซุ้มเล็กๆตรงนี้
ของดีคือ
ของดีคือทัวร์นะสุโขทัยอ่ะ4 คนครับ ไม่มีครับ
4 คน 80 บาทค่ะ
ไปซื้อตั๋วรถรางปะ
หรือจะเดิน
โบดมือหน่อย นี่อยู่บนรถรางแล้ว
มีตังค์มีเงินสดพร้อม
VIP 4 คนนะ เจ๊
ขอต้อนรับเพื่อเข้าสู่เขตโบราณสถาน ซึ่งได้เป็นชั้นในกันนั่นเองของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ศรีสัชนาลัยไว้สี่วัดด้วยกัน เพราะเป็นวัดหลักๆทั้งสี่วัด ด้านหน้าขวามือของเราแท้จริงมีนามวัดช้างล้อม ส่วนวัดช้างล้อมของเราเป็นไฮไลท์ของเมืองศรีสัชนาลัยประเดี๋ยวจะพาเวียนกลับมาจอดให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวัดช้างล้อมเดี๋ยวชมด้านนี้ไปก่อนเนาะ และปรากฏเป็นวัดที่สองขวามือของเราถัดไม่มีนามวัดเจดีย์เจ็ดแถววัดเจดีย์เจ็ดแถวจึงพบคนโบราณสร้างเจดีย์ไว้มากมายสร้างไว้33องค์
ตอนนี้เราอยู่มาถึงวัดเจดีย์7แถว เป็นวัดแรกใน4วัดดัง
อืมคนเขาได้เป็นวัด ที่ได้
7แถวไม่ใช่7อัน
เอ้า มันต้องมีเยอะกว่าเหรอ
วัดนี้จะเป็น วัดแรกที่เรามาแวะนะครับ สังเกตว่าจะมีเจดีย์เยอะเป็นพิเศษ ตรงนี้จะเป็นวิหารเก่า แต่องค์พระหายไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ตรงนี้เป็นเจดีย์หลักของวัด นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกัน
พร้อมทั้งคูคลองคอสะพาน เศษตัวใช้สังคโลกที่มีคุณค่า พร้อมได้เศษกระเบื้องเคลือบน้ำยาอย่างสวยสดงดงาม เราได้ตกหล่นอยู่ละแวกนี้ ก็ทำให้เราทราบเป็นที่ตั้งพระราชวังของเรากัน แห่งนี้เราก็ฉลองทุกปี
ตรงนู้นคือศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง
เราก็เริ่มแต่ 7 ธันวาถึง 11 ธันวา เป็นงานย้อนอดีตหรือจังหวัดสุโขทัยของเรานั้น
ว้าว
ให้มาคัดลอกจำลองจากลวดลายปูนปั้นวัดนางพญาที่นี่โชคดียังอยู่นะครับ วัดนางพญาก็ได้สร้างเหมือนกับพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองสร้างเหมือนกับวัดพระศรีสันเพชร
ไปเข้าไปกัน ตอนนี้อยู่หน้าวัดนางพญา ไปจีเดินไปเลย เราไปดู วิหารหลวง วัดนางพญากัน ว้าว ตรงฝั่งนี้จะมี เอาละละละ
เดินระวังกันด้วย
<laughs> ยังพาเลตละ ตรงฝั่งนี้จะมี รูป
นี่กะ
มาดูรูป จะเหลือเสาอยู่ไม่กี่ต้นละ จะเป็นรูป เขียนแกะสลัก ที่ยังคงค้างอยู่ ตรงนี้เป็นเจดีย์ ว้าว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน เรามาดูข้างใน ข้างในมีอะไร ข้างในไม่ค่อยมีอะไรแล้ว แต่เดี๋ยวเราถ่ายตรงกลางนี้ ว้าว เดี๋ยวเราไปวัดต่อไปกัน
ไม่รู้ว่าที่นี่รู้เลยอ่ะ
ตอนนี้ร้อนมากเลยมากันเที่ยงตรงเลย
เที่ยงวัน
โอ <laughs> เคไปกันต่อ
แต่เดี๋ยวนี้เชียงใหม่นะก็ไม่ค่อยจะหนาวอีกด้วยนะจะร้อนเหมือนกัน
ชูขึ้นรถไป
หนาวแค่ตอนเช้าสายมานิดหน่อยนะร้อนละ
ร้อนละนี่เมื่อเช้าก็หนาวนะเวลาแรงอยู่ช่วงเปิดด้านนี้ไกลไปประมาณ3 กิโลเมตร จึงได้มีภูเขาของเราด้านนี้หนึ่งลูกใหญ่ๆเราเรียกว่าภูเขาพระศรีและบริเวณริมเขาพระศรีแท้จริงก็เป็นแหล่งศิลาแลงของคนโบราณเข้ากัน เมื่อถึงในปี 2534 เราก็ได้รับเกียรติจากโครงการของยูเนสโก เราได้จดเรื่องกันและได้เป็นมรดกโลก แต่เราก็โชคดีได้3อุทยานด้วยกันคือในปี 2534 แล้วนั้น เราก็ได้ทั้งอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและส่วนอีกแห่งหนึ่งของเราก็คืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร สามอุทยานเลยที่ได้รับเกียรติจากองค์การของยูเนสโก และจดขึ้นทะเบียนได้เป็นมรดกโลกร่วมกัน แต่ส่วนกำแพงทั้งสี่ด้านชั้นในของเมืองนี้ จึงได้พบคนโบราณท่านใช้ศิลาแลง สร้างโอบล้อมในเขตพระราชฐานหรือพระราชวังภายในถึงสี่ด้าน จึงได้ดูแลควบคุมอยู่ในเขตทั้งสี่ตำบล เราก็ได้ดูแลควบคุมไปถึงตำบลสารจิต ตำบลหนองอ้อ ตำบลท่าชัย และตำบลศรีสัชนาลัย ปรากฏทั้งสี่ตำบลกันแล้วถ้าเรามารวมกันนั้น ปัจจุบันนี้เมืองบาดาลสถานศรีสัชนาลัยเมืองนี้ถ้าออกไปยืนให้เห็นครึ่งตัว เราก็รู้จักในนามช้างรอบตีกันบ้างช้างค้ำตีกันบ้าง
เรามาถึงกันแล้วที่วัดช้างล้อม เราลงรถมา แล้วก็เดินเข้าไป เมื่อกี้คุณลุงคนขับรถบอกว่า คุณลุงไกด์นำทางบอกว่า ลองนับช้างที่อยู่บนเจดีย์ดู ถ้านับได้ถูกต้องก็จะเป็นสิริมงคล ว้าว โกโก้ นับช้างให้ครบ แล้วจะเป็นสิริมงคลแก่ท่าน เมจิไปนับช้างกัน
เซลฟี่กัน
เซลฟี่ก่อน
อืม
ครับกำลังเข้ามา เมจิเริ่มนับได้
ต้องเรียกแนวนะ
39ได้เท่าไหร่
ไม่ได้นับ
ได้39
ได้39ตัวใช่ไหม
ใช่
พี่กับพี่นิวขึ้นไปข้างบนอีก
ขึ้นไปได้
แต่เขาไม่ขึ้น
ชวบเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวไปดูข้างบนกันมีอะไร น่องตึงเลยอะข้างบนจะประดิษฐานพระพุทธรูป รอบตัวเลย ตอนนี้เราอยู่ข้างบน มีพระประดิษฐานอยู่ 1 2 3 4 5 ด้านละ5ลูก ถ้าด้านละ5ลูกก็ต้องมี20ลูก อันนี้ฝั่งนี้ก็ 1 2 3 4 5 อันนี้ ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่ ฝั่งนี้จะโดนแดดไม่เยอะ แต่สวยสดงดงาม ฝั่งนี้มีอีก5
แล้วก็ไปครั้งหนึ่งที่กลางใจมศรีสัชนาลัยก็ได้เป็นวัดช้างล้อมของเรานี้เองก็ได้สร้างพระธาตุของเราขึ้นมาครอบให้สร้างกำแพงวัดรอบๆที่อีกสี่ด้านก็ได้คนวัดก็ได้ใช้เวลาสร้างพระธาตุตรงนี้ก็ได้ใช้เวลาเขาไว้ปลูกข้าวและสร้างกำแพงวัดช้างล้อมอีกสี่ด้านทิ้งไว้แล้วใช้เวลาอีก3ข้าวหากเราจะรวมกันแล้วก็เป็น9ข้าวและ9ข้าวคนโบราณแท้จริงถ้าเปรียบสมัยนี้แล้วจึงได้เป็น9ปีก็แล้วกัน เพราะคนโบราณแท้จริงได้ปลูกข้าวฤดูนาปีเมื่อคนโบราณท่านเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยพอถึงฤดูหน้าแล้งจึงได้รวมตัวจึงมาสร้างวัดขออวยพรให้ท่านนั้นขอให้ถูกรางวัลที่1ก็แล้วกันเนาะและส่วนตรงนี้และตัวกระผมและก็ชาวเมืองประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยต้องขอใช้คำว่าต้องขอสวัสดีกับท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอสวัสดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อยกันไปกับทริปศรีสัชนาลัย แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย